ชิมกระเพาะยัง กระเพาะดีมาก ทุกคน under หนังมันมันเยอะอยู่นะเนี่ยจะรอดอยู่ ซุปเปอร์แถวกวางโจวมีอะไรอัปเดตให้เราซื้อกลับกันบ้างค่ะ คือบิมก็งงใช่ปะว่ามันคือเสียงอะไรก็เลยไปดูตื่นเต้นไม่เคยเจอมาก่อนเลย
ปกติมันจะหาในซูเปอร์อะไม่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกคลิปสุดท้ายที่ทริปกวางโจวเซินเจิ้นค่ะทุกคนคะเป็นคลิปก่อนจะขึ้นเครื่องกลับบ้าน เราก็เลยหาร้านมาฝากค่ะเป็นร้านอาหารใกล้สนามบิน และที่ช็อปของฝากใกล้สนามบินกวางโจวค่ะเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเผื่อบางคนค่ะ มาพวกงานแฟร์กวางโจวหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าไม่ได้อยากเข้าเมืองเข้ามาในตัวเมืองขนาดนั้น อยากหาที่พักใกล้ๆสนามบิน อยากหาร้านกินข้าว อยากหาร้านช้อปปิ้งก็จะได้ตามเรามาในคลิปนี้กันค่ะ
ถูกต้องค่ะและร้านนี้ค่ะเป็นร้านฮอตฮิตในย่านนี้เลยทุกคนซึ่งเมนูเขาอะน่ากินมากๆหามาก็คือมีทั้งห่านมีทั้งซุปไก่กระเพาะที่ดูเหลืองอร่ามแล้วก็มีอาหารทะเลสดว่ายว่ายน้ำอยู่อย่างเงี้ยก็เลยแบบไปเข้าไปหาของกินกันก่อนไปช้อปปิ้งของฝากค่ะเข้าไปในร้านกันเลย เข้ามานั่งในร้านเป็นที่เรียบร้อยแต่ต้องบอกก่อนว่าปกติร้านจีนทำอาหารเร็วใช่ไหมแต่ร้านเนี้ยด้วยความที่คนมันเยอะมากๆมันก็แบบค่อนข้างทำช้าแล้วก็ที่สำคัญกลิ่นบุหรี่แรงอะใครแบบทนกลิ่นบุหรี่ไม่ได้ต้องหลีกเลี่ยงเพราะเป็นร้าน local มากๆทีไรก็กลิ่นบุหรี่จะโหดนิดนึงนะแม่จ๋าแล้วก็จานอาหารที่นี่ค่ะเห็นโต๊ะข้างๆมาว่าจานมันใหญ่มากแอบดูโต๊ะข้างๆก่อนสั่งได้นะคะทุกคนถ้าเกิดไปกันไม่กี่คนกลัวกลัวกินไม่หมด และเพราะว่ามาที่รอบนี้เรายังไม่ได้กินนกแล้วนกร้านนี้เนี่ยเมนูมันดูพุพองใช้คำนี้ได้ไหมหนังมันดูแบบฟูพองอ่ะเขาขายเป็นตัวไงเขาสั่งมาหนึ่งค่ะแล้วเมื่อกี้ถามเขาว่าทำไมนานจังเขาบอกว่าต้องรอให้หนังเขาพองก่อนนะฉันบอกได้ ทุกคนหนังมาบางกรอบอ่อนๆคริสเบาๆอ่ะแล้วก็มีความเค็มอยู่ในหนังแล้วน้ำข้างในฉ่ำมากและในเนื้อเขาหมักจนมันซึมแบบเค็มนัวซึมลึกไปถึงเนื้อทุกคนอร่อยมาก
แล้วร้านเนี้ยค่ะเขาย่างน่องได้ดีมากคือหนังกรอบใช่ไหมแต่ว่ามันมีความแบบฉ่ำๆข้างในอะตัวนกตัวเล็กอย่างเงี้ยแต่มันจะมีความแบบเคี้ยวได้มีเนื้อให้เคี้ยวไม่ได้แบบหายวึบแห้งไปเลยบางร้านมันจะชอบแบบย่างแล้วแบบหายไปเลยเหลือแต่หนังกับกระดูกอะ
ใครชอบกินแบบไก่ทอดไก่ทอดน้ำปลาอย่างเงี้ยสั่ง รับประกันความฟิน
ต้องบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ใครมามณฑลกวางตุ้งอ่ะก็จะต้องสั่งจริงๆมันเป็นเมนูแบบเขาเรียกว่าเป็นอาหารกวางตุ้งแต่ว่าเป็น subset มันเป็นของแบบเคอเจียคนฮักกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะดังมากๆแถบกวางโจวแถบเซินเจิ้นแถบนี้ก็มาก็ต้องสั่งคราวก่อนเราไปกินกันที่เซี่ยงไฮ้เมนูนี้แล้วก็มาถึงที่แล้วก็เลยจะไม่สั่งก็ไม่ได้
นั่นก็คือซุปไก่กระเพาะค่ะทุกคนครับเพราะว่าคราวที่เรากินที่เซี่ยงไฮ้แล้วมันแบบประทับทุกคนนึกออกไหม
อืม
ก็เลยคิดว่าตัวต้นตำรับมันต้องดีมากเหมือนกันก็เลยสั่งเลยค่ะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าต้องเผื่อเวลาเพราะหม้อนี้ต้มนานมากๆพิมพ์ว่าประมาณสิบห้านาทีได้เออต้มนานมากอาจจะต้องแบบเดาว่าเราให้ไก่มันไหลหรือแบบซุปไก่มันไหลออกมา ครีมสุดแล้วก็เค็มอมหวานอ่อนๆอ่อนๆมีความหวานนัวๆทุกคนคนไทยน่าจะถูกใจนะมันแบบหวานนัวใช่
ใช่ ดิคิดว่ามันเป็นความหวานมาจากพุทราจีนที่เขาใส่ลงไปค่ะ
อืม
แล้วก็ปกติอะเมนูเนี้ยตอนที่เราไปกินที่เซี่ยงไฮ้อะเขาไม่ได้ใส่แบบเครื่องสมุนไพรเยอะจะเน้นพริกไทยเป็นหลัก แต่เนี้ยมันจะมีความหอมของพริกไทย แล้วเขาก็ใส่พวกเหง็กเต็กพวกเครื่องยาจีนอะตุ๋นเข้ามาด้วยอีกนิดนึง มันก็เลยมีความแบบหวานฉ่ำๆในคอหน่อย
ใช่หอมแต่ว่าทีนี้เนี่ยที่ความสมุนไพรมันเยอะเอาจริงๆบางคนถ้าใครไม่ชอบสมุนไพรเยอะเราว่าก็ยากเพราะเซี่ยงไฮ้ถือว่ากินง่ายมากๆแต่ว่าถ้าใครแบบไม่ค่อยชอบกลิ่นที่มันค่อนข้างฟุ้งอะบิมว่ายับยักฟุ้งแต่บิมชอบไงบิมว่ามันเออก็หอมดีอะที่สำคัญซุปไม่ใส่โจงอะซุปครีมแบบครีมชัดมากๆอยู่นะหอมกลิ่นไก่หอมกลิ่นกระเพาะค่ะ ชิมกระเพาะยัง กระเพาะดีมากเด้งแล้วก็แบบไม่นุ่มจนเกินไปแบบกรอบเด้งแต่ไม่เหนียวเลยอะใช้ฟันกัดขาดแต่ว่าต้องมี texture ความเด้งอยู่
มันจะไม่ได้เป็นแนวสายแบบเปื่อยหยุ่ยลงไปกัดเข้าไปแล้วมี texture เด้ง
อืมมีความเด้งกรอบดีมากพอดีมาก
ๆน้องไก่ยังแบบว่าเด้งๆแน่นๆอยู่ค่ะ คือต้องแบบเคี้ยวอ่ะ ไม่ได้แบบเป็นสไตล์แบบเปื่อยยุ่ยหรือว่าซีดจืดไปกับน้ำซุปยังมีรสไก่อยู่
แล้วชิ้นที่เลือกเมื่อกี้หนังเยอะแล้วกดเคี้ยวไปหนังเขาหอมมากเลยอ่ะเป็นไก่ต้มที่ยังมีรสชาติทุกคนแบบมันไม่ได้ลงไปในน้ำซุปทั้งหมดอ่ะอืมอร่อยมากแล้วก็มีความเค็มน้อยๆในน้องไก่
อีกที่มาหนึ่งของความหวานในน้ำซุปค่ะ นอกจากพุทราจีนแล้วเขาใส่ลำไยแห้งลงไปด้วย
อืมก็ถึงบอกคนไทยชอบแน่นอน
คิดว่าเมนูเนี้ยค่ะ ใครมาช่วงอากาศเย็นๆ อากาศหนาวๆ น่าจะฟินมาก เพราะว่ากินแล้วแบบอุ่นจริงๆอะ
ใช่อร่อยด้วยอ่ะทุกคน love และเมนูสุดท้ายค่ะตอนแรกว่าจะไม่สั่งแล้วจะจบแค่นี้ใช่ป่ะแต่ปรากฏนกมันอร่อยมากๆเกินไปทุกคนทั้งโต๊ะพูดตรงกันว่าแบบนก มันอร่อยอร่อยแบบดีมากเพราะมันฉ่ำมากๆอ่ะก็เลยอ่ะลองสั่งห่านก็ได้เพราะเขาเขียนว่า extreme goose ฉันก็แพ้ไงฉันก็ต้องลองแล้วห่านมาจานใหญ่มากประเด็น ทุกคน under หนังมันมันเยอะอยู่นะเนี่ยจะรอดไหม
ร้านเนี้ยหนังมันเยอะสุดค่ะ เยอะสุดที่กินมาในทริปเลยอะ
จริงอืม เนื้อห่านนุ่มแต่เนื้อห่านจะไม่ค่อยมีรสอะไรอย่างมามะเนื้อห่านจุดที่หนึ่งกับผิวหนังห่านข้างนอกอ่ะตึงมากๆกัดแล้วเปาะเพราะใต้หนังก็เป็นมันค่ะขอจิ้มน้ำจิ้มบ๊วยที่เขาให้มานะน้ำจิ้มบ๊วยที่จีนนะคะบิมชอบมากตรงที่รู้สึกว่าหลายร้านมันจะมีความเป็นบ๊วยที่ชัดจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบมันหวานๆอย่างเดียวเนาะ เปรี้ยว หวานหอมบ๊วยชัดเนี่ยเป็นน้ำจิ้มบ๊วยจริงๆแต่นั่นแหละให้คะแนนสุดเลิศในมือนี้ให้ เอ็ม วี พี กับน้องนกนกอร่อยมาก
ถ้าสำหรับใครอะค่ะที่ไม่มีเวลาไปกินอาหารย่างในเมืองแล้วแบบมาถึงกวางโจวทันทีแล้วจะแบบจะกินอะร้านนี้ก็สั่งได้นะคะไม่แย่เพียงแต่ว่าไขมันอาจจะหนาไปนิดนึงแต่ว่าความหนังกรอบความเนื้อนุ่มอะไรเงี้ยโอเค
แต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวรีบกินเสร็จแล้วขอไปช้อปปิ้งของฝากต่อค่ะ และต่อจากร้านอาหารค่ะขอพาทุกคนมาซื้อของฝากกลับประเทศไทยกันค่ะคลิปที่แล้วสามารถ search ได้นะคะบิ๊มกินแหลกซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะแต่ทีนี้เนี่ยพอมากวางโจวเนาะก็เลยจะขอพาทุกคนแวะซื้ออีกรอบหนึ่งแล้วกันแต่แวะดูแล้วกันว่าซุปเปอร์แถวกวางโจวมีอะไรอัปเดตให้เราซื้อกลับกันบ้างค่ะ
จะบอกว่าถ้าใครอ่ะติดใจไอ้พวกข้าวต้มแบบข้าวต้มแต้จิ๋วที่เรากินกันที่เซินเจิ้นนะคะจะบอกว่ายี่ห้อเนี่ยคืออร่อยมากคือเขาแบบซื้อมาแล้วก็ข้างในมันจะมีแบบมีข้าวมีเครื่องทุกอย่างเงี้ยให้เราไปต้มแล้วก็ทำตามคือออกมาแบบอร่อยอันนี้แบบดีชอบมากๆแล้วก็ไม่ได้มีแค่ข้าวต้มโจ๊กนะข้าวอบหม้อดินอันนี้ก็อร่อยทำตามเขาคือแบบเป๊ะมากอร่อยมากก็ใครมาก็แนะนำให้ซื้อค่ะส่วนตัวชอบมากเลยบางช่วงเขาจะมีแถมเป็นแบบเหมือนหม้อดินหม้ออะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยนะ
นอกจากนั้นนะคะ ถ้าใครอยากลองทานพวกข้าวสำเร็จรูปข้าวกล่องอะที่เขาจะต้องเอาน้ำไปเติมด้านล่างแล้วปิดฝาเพื่อให้ข้าวข้างในมันอุ่นๆร้อนๆขึ้นมา ก็ซื้อได้เลยเพราะว่ามีเยอะมากๆ มาม่าที่นี่ก็มีให้เลือกหลายรสมากๆมากๆย้ำว่ามาก แล้วก็มีน้องนี่ด้วยที่รีวิวไปคลิปที่แล้วค่ะ ก็มีที่นี่เหมือนกัน
อันนี้เป็นรสมาใหม่นะคะ น่าสนใจเหมือนกันเป็นรสหวยซัวตุ๋นกระดูกหมูอะคิดว่าน่าจะเหมาะกับสายแบบแนวชอบรสแบบไม่จัดมากเค็มอ่อนๆหน่อยๆแบบรสแบบหมูกระดูกหมูตุ๋นสมุนไพรอะอันนี้ตุ๋นหวยซัว
อ๋อ หวยซัวคืออะไรคะ
น่ากิน ที่เวลาเรากินในน้ำแกงตุ๋นยาจีนนะคะมันจะเป็นแผ่นแห้งๆขาวๆอันนั้นแหละคือหวยซัว
คือบิมก็งงใช่ปะว่ามันคือเสียงอะไรก็เลยไปดูมันคือแบบเหมือนสั่งออนไลน์ปะแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็วนขึ้นไปแบบไปส่งเฮ้ยไม่ได้ไฮเทคขนาดนั้นเลยเหรอตื่นเต้นไม่เคยเจอมาก่อนเลยวันนี้มันน่าจะเดาว่าเป็นออนไลน์ใช่ไหมคะใครรู้คอมเมนต์ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นถุงช้อปปิ้งช้อปปิ้งเรียงๆกันอะจีนเขา ไปไกลไปไกล นอกจากนั้นค่ะถ้าใครไปกินตามร้านอาหารในทริปนี้นะคะแล้วถูกใจซีอิ๊วยี่ห้อไหนที่นี่มีซีอิ๊วให้คุณเลือกประมาณเป็นหลายสิบยี่ห้อจ้ะมีไม่เห็นหลายตัวเหมือนกันที่แบบเอ้ยไปกินมาตามร้านแล้วมันอร่อยก็เล็งๆอยู่ว่าจะซื้อกลับบ้านสักขวดแต่สิ่งที่หนูถูกใจคืออะไรคะทุกคน
พริกดอง
มันคือพริกที่หนูกินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดราดลงไปแล้วมันแบบโอ้อร่อย เอาไว้โปะของทอดข้าวเครื่องใดๆกินอร่อยนี่นะ และนี่ค่ะคือโซนผักดองค่ะทุกคนค่ะก็จะมีทั้งแบบซองแบบกระปุกซึ่งแม่บิมอะถูกใจผักดองเขาแล้วที่บิมเหมาจากฉงชิ่งไปมากๆทุกคนก็คือซีจงไฉมันจะมีแบบชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่ตัวนี้เป็นชิ้นใหญ่เขาบอกว่ามันจะกรอบซึ่งกรอบจริงมาแบบปลื้มประทับบอกว่ารอบนี้ถ้าเจออีกให้ซื้อมาอีกอร่อยมากแล้วมันจะเค็มๆอะทุกคนเอาไปกับข้าวต้มก็ได้แต่แม่บิมแค่แบบช่วงนี้กำลังกินสลัดก็เลยเอาไปแนมกับผักสลัดกินค่ะอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่คิดว่าซื้อที่จีนก็คุ้มก็คือน้ำมันงาเพราะน้ำมันงาที่ไทยบิมรู้สึกว่าโอเคมันก็มีหลายยี่ห้อแหละแต่ว่าตัวที่มันแบบอร่อยมากๆมันมีไม่กี่ตัวแล้วถ้าเกิดเป็นของญี่ปุ่นที่บิมชอบมันก็แพงมากแต่ที่นี่ประเทศจีนไงแม่น้ำมันงาก็ยืนหนึ่งไม่แพ้ใครแล้วราคาก็ดีอ่ะเลยคิดว่าใครใส่น้ำมันงานะคะไว้กินกับไข่ลวกตอนเช้าหรือไปผัดผักหรืออะไรอย่างเงี้ยซื้อไปได้ค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครตามหาสินค้า จี ไอ นะคะ ของมณฑลกวางตุ้งอ่ะ บีก็อยากจะแนะนำสิ่งนี้ค่ะ เต้าซี่ คือจะบอกว่าเต้าซี่อ่ะ เอ่อ มันจะมีขึ้นชื่ออยู่หลายที่เหมือนกัน แต่ว่าเต้าซี่ของกวางตุ้งเองมันจะขึ้นชื่อเรื่องความแบบเนียนละมุน แล้วก็หลายๆคนอาจจะเห็นว่าเขาไปอยู่ในเมนูพวกแบบกระดูกหมูนึ่งเต้าซี่ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะ ของยี่ห้อนี้ค่ะ เป็นมาจากเมือง เอ่อ หยางเจียงนะ ได้ จี ไอ ด้วย
สัญลักษณ์นี่เป็นของที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จังหวัดนั้นๆค่ะ
ปกติมันจะหาในซูเปอร์อ่ะไม่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ว่ามาถึงที่ก็แวะมาหน่อย แต่ถ้าใครไปซูเปอร์จีนที่อื่นค่ะ ก็สามารถแวะหาดูได้เหมือนกัน อาจจะไม่ได้มีทุกที่นะ
ซึ่งรอบนี้เรากินเต้าซี่หลายเมนูมากๆ
หอมทะลุไหม
เออแล้วมันหอมมันแบบมันมีหลายมิติมากๆ ก็ถ้าใครชอบเต้าซี่เม็ดใหญ่ๆเค็มๆนัวๆก็ซื้อได้ค่ะ และเหมือนคราวที่แล้วค่ะ ถ้าใครชอบโซนน้ำสมุนไพรก็สามารถมาซื้อพวกนี้ได้ไปต้มได้เลย เขาจะมีแบบสูตรที่ทำไว้แล้วนี่ กับแบบที่เราสามารถเลือกได้เองนะว่าเราอยากใส่อะไรไปบ้างก็สามารถเลือกซื้อได้ค่ะ
อันนี้คือไข่ไดโนเสาร์เรากินที่สถานีใช่ปะสถานีตอนที่จะมากวางโจวคือมันเป็นแบบแป้งเคลือบแล้วมันแป้งมันจะมีรสอะรสแบบเค็มๆนิดนึงแล้วข้างในเป็นถั่วลิสงอร่อยมากกินเพลินเบรกแตกสุดๆหรือว่าฉันควรจะซื้อกระปุกนี้กลับบ้านแม่ต้องตีแน่เลย
คิดว่าจุดเด่นที่อร่อยของถั่วที่จีนนะเพราะว่าถั่วลิสงเม็ดใหญ่ทุกคน
แล้วถั่วมันก็ไม่เหม็นหืนด้วยนะ
โอ้แล้วพอมันเม็ดใหญ่มันเคี้ยวอร่อยแล้วถั่วจีนอร่อยจริงๆถั่วลิสงก็เลยเพลินค่ะแต่ถามว่าความโปร่งจะชนะญี่ปุ่นไหมเราว่าอาจจะยังไม่โปร่งเท่าแต่ว่าเคี้ยวเพลินอ่ะเพราะว่าแป้งข้างบนมันแบบมันหนานิดนึงมันก็เคี้ยวแบบกัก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 สะใจวันนี้เบรกแตก นอกจากนั้นนะคะพวกแทะๆตีนไก่ใดๆของที่แบบเอาไว้แทะเล่นตอนที่แบบดูซีรีส์อ่ะที่นี่ก็มีเยอะมากๆอย่างพวกหมาล่าก็มีเยอะมาก แต่น้องคนนี้มีทุกที่อะทุกคนเอาจริงก็หาซื้อง่ายหน่อยแต่ว่าถามว่าอร่อยไหมอร่อยแล้วมันเป็นบุกอะเนาะพอเป็นบุกกับหมาล่ามันก็มีความเคี้ยวกรุบๆแล้วก็คิดเองว่าผอมแต่น้ำมันก็เยอะอยู่นะแล้วตอนเราขึ้นรถไฟใช่ไหมเราได้กินบิสกิตรสพุทราแล้วมันอร่อยมากแต่มันเลยมาตามหาที่นี่แล้วก็ไม่มีแต่ว่ามีสิ่งนี้เป็นรสพุทราก็เดี๋ยวจะซื้อไปลองค่ะถ้าอร่อยเดี๋ยวรีวิวใน ไอ จี นะ
แล้วก็จะบอกว่าที่นี่ค่ะก็จะมีเลหลายรสแล้วก็โอริโอหลายรสก็คือแบบออกมาเยอะมาก แล้วก็ที่เพิ่งเจออีกอันหนึ่งนะลิสเป็นรสชีสเค้กค่ะ แล้วก็รสเอ่อทาร์ตมะนาว แล้วก็มีรสแบบเปี๊ยะไข่แดง ก็เลยรู้สึกว่าเออน่าสนใจ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองเอากลับไปดู
ทุกคนทุกคนทุกคนแล้วหนูอยากซื้อสิ่งนี้ไปลองมันคือคล้ายๆขนมลาใส่นี่ป่ะไข่เค็มซอสไข่เค็มข้างในป่ะแล้วหนูซื้อไปลองเองถ้าอร่อยหนูลง ไอ จี ให้นะ ต่อมาค่ะสินค้าแก้ง่วงของที่จีนก็คือพวกเปลือกส้มเปลือกมะนาวเปลือกบ๊วยต่างๆนานาก็มีให้เลือกที่นี่เลยทุกคนซึ่งล่าสุดบิมได้กินตัวไหนหรือว่าบิมได้กินตัวลูกสมอ คือรสชาติมันจะมีความเป็นเนื้อบ๊วยตอนแรกคิดว่าลูกสมอมันต้องเค็มๆต้องเหมือนน้ำเลียบอะกดไม่มันก็จะมีความบ๊วยๆหวานๆเปรี้ยวๆเค็มๆน้อยๆอยู่แล้วก็ประเด็นคือเขาชอบใส่ชะเอมเทศแล้วพอหนูกินเดียวๆหนูว่ากลิ่นมันแบบมันโหดนิดนึงอะอาจจะไม่คุ้นเคยแต่ดีดี้กับพี่ต่อชอบมากจากนั้นค่ะที่นี่ยังมีพวกของดองเอาไว้กินแบบจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บในรถอะเช่นบ๊วยเนี่ยแต่มันมีนี่ด้วยมีลูกพีชด้วยเขาเขียนว่าพีชเกลือหนูก็ไม่เคยลองเหมือนกันเดี๋ยววันนี้จะไปลองกันทุกคนอีกอันนึงก็คือสิ่งนี้เรียกว่าเต้าหู้แห้งหรือโต้กันค่ะเป็นเต้าหู้ที่เขาไปตากแห้งเนาะจนมันแห้งแล้วเขาเอาไปวางในน้ำซอสให้มันซับน้ำเข้าไปก็จะมีความเค็มอมหวานน้อยๆของตัวซอสค่ะแต่หอมซอสมากๆและแบรนด์นี้ค่ะเป็นแบรนด์ที่มี จี ไอ นั่นเองทุกคนนี่ เป็นแบรนด์ที่เขาบอกว่าเป็นซอสต้นตำรับของเมืองเลยอะไรเงี้ยอร่อยมากคราวที่แล้วอะหนูซื้อกลับไปฝากแม่แม่ชอบมากแม่บอกว่าแม่เขาเอาไว้กินตอนมื้อแบบมื้อก่อนอาหารมื้อที่เขาแบบเริ่มหิวแต่ยังไม่หิวข้าวมากเอาไว้รองท้องหน่อยๆแล้วมันเป็นโปรตีนถั่วด้วยมันเป็นเต้าหู้อะเนาะแม่ก็บอกว่าเออกินดีอร่อยช่วยซื้อมาฝากอีกได้ไหมก็เลยซื้อฝากหน่อยค่ะแต่จริงๆตัวนี้นะคะจะมีแบบชิ้นยาวที่เราซื้อไปคราวที่แล้วเนาะแต่สาขาเนี้ยไม่มีมีแบบเป็นชิ้นสั้นๆค่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาซื้อสินค้าที่นี่นะคะอยากให้ดูวันผลิตเพราะว่าจริงๆที่เนี่ยไม่ค่อยเขียนวันหมดอายุจะเขียนวันผลิตเนาะแล้วก็จะเขียนด้านหลังเอาว่าอยู่ได้กี่เดือนอย่างอันเนี้ยเขียนว่าอยู่ได้เก้าเดือนก็ต้องนับจากวันผลิตไปเก้าเดือนค่ะมันจะไม่ค่อยเขียนวันผลิตและวันหมดอายุแต่ว่าอยากให้เช็คนิดนึงตอนซื้อค่ะ คนทุกคนก็ไปสายกินพุทราเล่นยี่ห้อนี้อร่อยมากเป็นยี่ห้อที่มีตา จี ไอ เหมือนกันเนี่ยยี่ห้อคุณยายคุณยายมี จี ไอ หลายตัวเลยก็มาช้อปปิ้งของคุณยายได้นะแล้วพุทรานี้อร่อยมากลูกใหญ่แล้วก็ราคาดีชอบกับพี่ต่อมากอร่อยมาก
Confirm แม่ยังบอกว่าอร่อยเลย
ใช่ค่ะ
ก็จะบอกว่าเนี่ยค่ะมาโซนตรงนี้นะ ของแห้งก็จะมีพวกแบบชุดสำหรับต้มน้ำซุปยาจีนเนี่ยให้เลือกหลายสูตรหลายอันไหมอันนี้ก็จะมีแบบรากบัวมีโสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ต้มก็มาซื้อกันได้อร่อย
นอกจากนั้นนะคะมันจะมีพวกสาหร่งสาหร่ายอะไรที่เอาไปทำซุปที่นี่ก็มีขายหมดแบบหมดครั้งที่แล้วที่เคยรีวิวไปใช่ปะที่นี่มีเกือบหมดทุกอย่างทุกคนมาช้อปปิ้งที่นี่ได้เลยค่ะถ้าใครมาเที่ยวกวางโจวค่ะ และจริงๆที่นี่นะคะนอกจากของแห้งก็จะมีของสดเยอะแยะมากมายทั้งผักผลไม้เนื้อสงเนื้อสัตว์ถ้าใครยังอยู่ที่นี่ต่ออยากซื้ออะไรไปกินที่ที่พักก็สามารถช้อปปิ้งที่นี่ได้เหมือนกันค่ะ
แล้วก็ใครมามณฑลแถวนี้นะคะ ก็จะเจอสิ่งนี้ค่ะ นี่สมอจีนนะที่เขาเอาไว้ทำกานาฉายต้มกานาฉายหรือว่าไอตัวสมอคือชะเอมเจที่พี่บิมกินอ่ะจะเป็นอันนี้
ให้ดู
ซึ่งมันค่อนข้างหาได้ยากก็ต้องมาทางแถบเนี้ยถ้าไปจีนโซนอื่นๆจะไม่เจอน่าสนใจมากคนแถบนี้เขาจะเอามากินแบบเหมือนให้ชุ่มชุ่มคอเอามาต้มน้ำแกงกินเล่นได้เอามาคั้นทำเป็นน้ำสกัดเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อ๋อ ทุกคนแล้วนิวสิมีไข่เค็ม จี ไอ ด้วยอ่ะถ้าอยู่ต่อจะซื้อกินแล้วเนี่ยน่ากินมากดีบอกว่ามันยังไงนะ
ข้างในมันจะแบบมันๆข้นๆอ่ะไข่แดงมันจะไม่เหมือนบ้านเรามันจะมีความเยิ้มๆฉ่ำๆอ่ะอร่อยมากเลยนะ
หนูมาช้าไปหน่อยลุงนี้หนูมาช้อปปิ้งวันแรกๆแล้วแอบตักกินเลยดีกว่าเพราะว่าในรูปคือไข่แดงมันน่ากินมากจริงๆทุกคนมันดูแบบไข่ขาว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไข่แดง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยและอีกสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ที่นี่ค่ะคือของทะเลแห้งเพราะที่นี่ติดทะเลที่เขาดังมากๆก็จะมีพวกเนี่ยหอยนางรมแห้งกังป่วยแห้งหรือว่าตัวเอ็นหอยอะซึ่งมันหายากแหละที่ไทยต้องไปหาซื้อเยาวราชใช่ป่ะแต่ที่นี่คือมีขายในซูเปอร์เลยมีของทะเลแห้งเยอะมากๆทุกคนไม่เคยเจอน้ำตาลจริงจังเบอร์นี้นี่มีน้ำตาลแบบถังใหญ่ๆเรียกว่าอ่างไหมดู เนี่ย
คนจีนเนี่ยค่อนข้างจะจริงจังการกินน้ำตาลนิดนึงเขาบอกว่าน้ำตาลแต่ละอย่างมันก็มีเหมือนกับในเรื่องของแบบสกุลยาจีนเนี่ยมันก็จะมีความต่างกันใช่ไหมอย่างพวกน้ำตาลแดงน้ำตาลอ้อยเนี่ยก็จะมีหลายแบบน้ำตาลกรวดเองก็มีหลายแบบเอาไว้ทำแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเช่นก้อนใหญ่ๆอาจจะเหมาะเอาไว้สำหรับต้มซุปหรือว่าต้มน้ำที่มันแบบต้องค่อยๆละลายค่อยๆดึงรสชาติออกมา
ใช่อยากให้เมืองไทยมีแบบนี้บ้างรู้สึกว่าจริงๆเมืองไทยก็มีหลายน้ำตาลมากน้ำตาลอ้อยน้ำตาลจากน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยถ้าในซูเปอร์มีหลายอันให้เลือกก็จะดีอันนี้มันดูแบบเป็นของ local มาวางให้เลือกได้เลยอ่ะโอ้ชอบค่ะ ค่ะและนี่ค่ะ ยกโชว์ส่งซิชิง <laughs> ถ้าใครมาจีนแล้วคิดของฝากไม่ออกแนะนำให้วิ่งเข้าซุปเปอร์ควรจะได้ของฝากไปฝากคนที่บ้านอย่างในราคาที่ดีแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่ต่อหมดไปร้อยเดียว ที่หมดไปประมาณสี่ร้อยคือซบเยอะเหมือนกันนั่นแหละทุกคนซุปเปอร์จีนมันราคาดีก็มาช้อปปิ้งกันได้ค่ะ ถ้าใครมากวางโจวไม่ได้เข้าเมืองอยู่แถวนี้ก็กินตามและช็อปตามที่นี่ได้ค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายฝากทริปกวางโจวเซินเจิ้นด้วยนะคะ เจอกันใหม่รอบหน้าที่จังหวัดไหนเดี๋ยวค่อยไปว่ากันวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ